ขึ้นเยอะเลยอะ
ไหว
เฮ้ยมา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 
เออเออไอไอซุดอยู่ในวอลปะ
โอ้โหไม่มีใครตกใจเลยวะ
สุดไปไหน
ไม่เราจะเล่นทำไมเนี่ยพี่หว่าวเอ้ย
โอ้โหเมมแล้วไม่แก๊
ลงทำไม
สุดอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อกูแล้วไอ้เหี้ย
เบต้าเติมน้ำมันนะพี่ได้ป่ะเบต้า
อยู่ปะวะไอ้สุดอยู่ปะวะ
อย่าลืมควักอาวุธกันนะครับพี่กดควักอาวุธกันด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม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 
กดควัก
ขวามือขวามือ ขาวแดงขาวแดง
เห็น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 
โลโลทำตัวสบายสบายเพื่อนเล่น Wi-Fi เราเอาควายเข้าคอก
ไหวครับพี่พี่
ไก่ทองมาว่ะ
ไอ้ไก่เอาจ้า
แน่นอนแน่นอนแรปรายวัน
เห็นไม่มึงเห็นมึงเห็นประตูที่
แรปรายวัน
ของข้างหลังเนี่ย
เมื่อมึงยัดไว้หลังบอลเลอร์คันนั้นมันก็เอามาไม่ได้แล้วเฮีย
มึงพูดต่อไปสิเผื่อมันอยู่ตรงนี้แต่มันไม่ได้เข้าวอลไอ้ซุดอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ยใช่แล้วใช่แล้ว N S N S
พี่ซูอยู่ในวอลหรือเปล่า
มันมาแล้ว
เอาควายเข้าคอกเว้ย
เฮ้ยอร่อยสุดอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
พี่ซูพี่ซู
ร้อยแหละร้อยแหละร้อยแหละเย็นเย็น
ว่า
เออเขามาแล้ว
เข้าไว้ก่อนมันมาแล้วมันมา
เฮ้ยใครจอดแยกอยู่คันเดียวมึงมาจอดรวมกับกลุ่มเพื่อนก็ได้นะเว้ยจะได้ไม่โดนบัมเยอะ
มึงฟังกูจอดตรงนี้นะเป็นไปได้ลงให้ไวก่อนมันนะเว้ยโอเคปะ
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ต้องบ้าบ้าบัมเยอะนะเว้ย
รถที่จะพังให้ขับมาวนหลังไฟเพื่อนนะครับขับ
ไม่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 ต้องบ้าให้พังมารีบลงเลยเหมือนที่มันเล่นอ่ะเหมือนที่มันเล่นสนามบินทะเลทรายอ่ะเล่นงั้นแหละ
มีใครเช็คมุมร้อยยังตรงนั้น
มุมร้อยมุมร้อยคือเนี่ยหันหันหน้าเข้าเข้าข้างหลังเราเนี่ยคือมุมร้อยถูกปะ
ไม่ถ้าเราหันหน้าไปทางเนี่ยรถรถหันหน้าไปทางเนี้ยคือเราโดนมุมร้อยนะไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
กูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้วกูได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
รอ
อะไรอะพี่
เมื่อกี้หูพี่ดับ
ลมคำราม สวยสวย
มาจำพึง
หันหันหน้าไปทางทะเลคือมุมร้อยนะเว้ยหันหลังให้ทะเลคือเสียมุมร้อย
ถ้าถ้าอยู่อย่างนี้คือเสียมุมร้อยพี่พี่จำเนี่ย
เวลาชุบเวลาชุบเวลาอุ้มมาชุบ
มาแล้ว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 
ว้า
มันยังขับป่วนอยู่เลย
เฮ้ยพี่พี่ไม่คึ้มเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เบพอเพื่อนพอ
ไปท้องฟ้ามันสดใสดีวันเนี้ย
อ๋อตกใจเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่คึ้มเนี่ย
เอ้ยมึงจำเหมือนเดิมมีดก็ชุบมีดก็ชุบได้นะเว้ย
ได้ชุบได้ทุกคน
มันชุบได้ทุกมันชุบได้ทุกคนเลยนะ
เฟกน้องเอาให้เยอะเลยนะเว้ยเอาให้นัวไปเลยนะเฟก
ให้คุกกี้ทำไมกันแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
ตื่นตัวหน่อยตื่นตัวหน่อยตื่นตัวหน่อย
นี่แหละฮะโอกาสแก้ตัวของเราก็คือวันนี้แหละทอนยาวๆครับ
ตอนนี้สกอร์ยังศูนย์ศูนย์เว้ยเริ่มวัน
มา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 เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเพื่อนเตรียมตัวนะมีสตินะเพื่อนมีสตินะ
เหี้ยอีกตั้งสามสิบหกใบชิวๆนิวยอร์ก
เฮ้ยมึงอย่าลืมรีเพื่อนนะอย่าลืมรีเพื่อนนะเพื่อน
อืมถ้าวันนี้เอฟเฟกเกิดจริงๆเดี๋ยวดูเนี่ยทุกคนในแก๊งซื้อ
SMD
สติงหมดเลย
เอาดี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 
พี่
อย่าลืมนะคอไฟก่อนนะ ค่อยบัฟทีหลังเด้อ
ถูกต้องนะครับคอไฟก่อนนะครับคอไฟก่อนนะครับ
ขอแบบ
ชุมเสือพวกชุมเสือฟังไว้นะพวกชุมเสือ
พวกชุมเสือ
พวกทุกคน
โอเคชุมเสือ
ทุกคนเตือนสติเพื่อนเยอะๆใครมีสติกว่าเท่ากับชนะเว้ย
มาละจ้า
มาแล้วนะต้องขยับ
มาลี
วิ่งมาไกลเลยจ้า
ดีไลคิววัน
ต้องต้องออกไปปั๊มนะต้องออกไปปั๊มนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอยังไงก็ต้องออกไปปั๊มถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมึงปล่อยให้มาปั๊มอะเสียเสียเสียที่เล่น
โอ้ยล็อกรถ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 
สตาร์ทรถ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 
ควักอาวุธด้วยนะ
จงรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ ให้กับลูกหลานของเรา
ระวังปืนยิงนะครับ ปืนปืนปืนไกลนะ
ยังไงต่อมึก
รอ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 
เย้เปิดเปิด
แม่ง
เปิดฝา
ไว้จังหวะ
เปิดฝากระโปรง
อ่ะชนชนชน
ไปไป
จอยนะทุกคน
โอ้ฝาเปิดอีก
กูเล่นที่เดิมนะเล่นที่เดิมนะเล่นที่เดิมนะ
เฮ้ยมันมีรถอ้อมซ้ายนะ
เน้นแต่ซ้ายเน้นแต่ซ้าย
มันเน้นแค่ซ้ายนะ มันเน้นแค่ซ้ายมันเน้นแค่ซ้ายไม่ต้องห่วง
กลับมาโซนเรานะ กลับมาโซนเรานะ
เอ็มดีมึงรอฟังเสียงพี่มึกรอฟังเสียงพี่มึกเอ็มดีรอฟังเสียงพี่มึก
เล่นเล่นใกล้ที่เดิมไว้ระวังรถพัง
ใกล้ที่เดิมไว้ใกล้ที่เดิมไว้ใกล้ที่เดิมไว้ฟังกูใกล้ที่เดิมไว้
มึงเก็บตัวมาจอดเลยมันจะมุดข้างหลัง
ลงแล้วมาหลังกลับลงที่เดิมกลับลงที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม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 
มึงมาจอดที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ลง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 
ล่วงล่วงลงอีกล่วงอีกล่วงอีก
ใครเจอปืนหมด
ไปบ้านเรา
เล่นเล่น
ฮัลโหลรวมที่เดิมรวมที่เดิม
ขวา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 
ขวามาเลยขวา
ไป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 ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมันมาด้วย ดึงศพมันมาดึงศพมันมาดึงศพมันมา สวยสวย
ชุบเพื่อนด้วยเอ็มดี
ชุบเพื่อนมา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 
เพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาด้วยชุบเพื่อนมา ดึงเพื่อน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 
ตายไม่ตายกูล้ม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 ไปไป
ดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วย
ไปนะไปนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเอาดิไปเอา
อย่าไปเล่นเล่นเล่นบ้านเรานะ
ข้างหน้าไปอีกข้างหน้าไปอีก
ไหวเต็มที่ไหว
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิ
เดอร์เดอร์ถึงนาทีแล้ว
ยิงให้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 
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนบอกกลับไปที่บ้านเฮ้ยกลับไปที่บ้าน
ดึงศพมาไม่ไม่ดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนอย่าสนใจดึงศพมาก่อน ดึงเพื่อนเหยีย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 นดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนด่วนชุบเลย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  ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหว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 ไม่ยาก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 
ชุบไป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 เล่นตรงบ้านเราเล่นตรงบ้านเรา
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ไม่ยากเพื่อน
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ย้ำอาวุธมึงแน่ควาย
ยิงให้
ไปดันไป
ไอ้ควาย
เอ้าไอ้ฟาเดอร์ตาย
ไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ไอ้เมิร์ฟไอ้เมิร์ฟ
ทำไมมันทำไมเมิร์ฟถึงตายอ่ะ
เมื่อกี้โดนฟอร์ดปั๊มไม่อยู่พี่
เฮ้ยไหวอยู่นะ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 
จบยังข้างในไฟจบยัง
ยังอยู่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 
เล่นไปกูไล่มึงอยู่เล่นไปเล่น
หมึกหมึกขอคำสั่งด้วย
ต้องออกต้องออกต้องออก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 
ออกมาพี่ต้องเชี่ยว
ไม่เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอทำไมทำไมถึงสั่งกลับไปที่บ้านนะเราก็คุยกันแล้วนี่ว่าถ้าเกิดสมมติถ้าถ้ามันมาล้วงศพเราอ่ะมันก็ปล่อยไปเลยก็ไม่ได้ข้างหน้าน่ะเมื่อกี้แยกสองไฟเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่าง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ข้างหน้าแบบข้างหน้าโดนอยู่ข้างหลังก็ถอยไปงงเหมือนกันอะ
เออมึงต้องมึงต้องไม่ถอยเว้ย